ตอนนี้เดี๋ยว
สวัสดีค่ะลูกเพจเข้ามากันหรือยังเอ่ย โอเคเข้ามากันแล้วโอ้โหลูกเพจตื่นเช้าเหมือนกันนะคะไหนใครเป็นชาวแปดริ้วบ้างคะเข้ามาทักทายอีจันกันได้นะคะใครเป็นชาวแปดริ้วบ้างเอ่ยตอนนี้สัญญาณเสียงชัดเจนไหมคะลูกเพจคะ สวัสดีนะคะลูกเพจโอ้โหตื่นเช้ากันแบบหลายคนเลยนะคะสวัสดี400กว่าคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สัญญาณเสียงชัดเจนไหมคะคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะโอเคตอนนี้นะคะก็เบลก็อยู่ที่ตลาดบ้านใหม่นะคะจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าแปดริ้วของเรานี่เองค่ะก็ใกล้ๆกรุงเทพนะคะไหนใครเป็นชาวแปดริ้วบ้างเอ่ยส่งเสียงหน่อยกดไลค์กดหัวใจรัวๆมาได้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยทางท่านอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะท่านเนี่ยกำลังที่จะเดินทางมานะคะเยี่ยมชมบรรยากาศตลาดบ้านใหม่นะคะที่เป็นตลาดเก่าแก่ของชาวแปดริ้วเลยนะคะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะอีกประมาณไม่เกิน10นาทีนะคะเดี๋ยวท่านก็จะมาถึงตลาดแล้วนะคะตอนนี้ก็คุยกับเบลไปก่อนแล้วก็ชมบรรยากาศคร่าวๆไปก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่าเหมือนเป็นวันที่แบบโอ้โหแบบถือว่าเป็นนิมิตอันดีเนาะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะเพราะว่านอกจากจะได้เดินตลาดแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวใกล้สงกรานต์แล้วนะคะอีกไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วนะคะก็ในเนี้ยเขาเดี๋ยววันนี้เขาจะมีการสรงน้ำพระกันด้วยนะคะก็ถือเอาเป็นเอาฤกษ์เอาชัยเป็นสิริมงคลนะคะสรงน้ำพระเสร็จก็มาเดินตลาดนะคะช็อปชิมชิลเที่ยวนะคะแบบเก๋ๆนะคะแล้วที่สำคัญนี่เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูข้างใน ตรงนี้นะคะต้องบอกว่า ถ้าหากว่าชาวบ้านหรือว่าพี่ๆที่อยู่แถวนี้หรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางมาที่ตลาดบ้านใหม่นะคะตรงนี้นะคะที่เป็นจุดทางเข้าเนี่ยก็สามารถนำโทรศัพท์นะคะมาสแกน QR code ทางด้านนี้ได้เลยนะคะด้านทางเข้าซึ่งพอแสดง QR code แล้วเนี่ยก็จะได้รับคูปอง50 บาทนะคะเอาไว้ใช้จ่ายในตลาดนี้ได้เลยนะคะสแกนปุ๊บรับปั๊บ50 บาทนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะด้านหน้าตอนนี้ก็มีโอ้ยมีแม่ๆนะคะมายืนรอต้อนรับกันแล้วแต่งตัวชุดไทยสวยมากเลยเดี๋ยวเราไปดูแม่ๆกันดีกว่าโอ้โหสวยมากสวัสดีค่ะสวยจังเลยค่ะแม่ๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวยมากเลย สวยจังเลย สวยมากเลยค่ะ ชุดสวยมาก คุณแม่อันนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรคะชุดไทย
นู่นนู่นนู่นแม่
เขาเรียกว่าชุดอะไรคะอันนี้
ค่ะ ก็ชุดก็แต่งกายตามอัตลักษณ์ของเราอะค่ะ ของชมรมรักตลาดบ้านใหม่
อ๋อ
ชมรมรักรำวงมาตรฐานรำวงพื้นบ้านเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราซึ่งเรามาทำกิจกรรมกันอยู่แบบเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นเวลานานพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งกายมันก็จะว่าด้วยเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์อย่างเงี้ยค่ะ ให้กลมกลืนกับ สภาพของตลาดเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนั้นถ้าแบบใครมาเที่ยวสามารถแต่งชุดไทยมาเที่ยวได้ไหมคะคุณแม่
ก็ได้แล้วแต่เลยให้เข้ากับบรรยากาศจะแต่งแบบไหนก็ได้ค่ะ ให้มันเข้ากับยุคเวลาของตลาด มันก็100 กว่าปีเนาะ
นี้คุณแม่ก็รำวงได้ใช่ไหม
รำค่ะ เพราะว่าเราเป็นสมาชิกชมรมรักรำวงมาตรฐานรำวงพื้นบ้านเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราซึ่งเรามารวมกลุ่มกันของกลุ่มชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะ
โอ้รำได้
มารวมกลุ่มกันนานแล้วล่ะ โดยดำริของท่านนายกเทศมนตรีค่ะ ท่านกลยุทธ์ฉายแสงค่ะ
สวย
ท่านเห็นความสำคัญเรื่องนี้ก็ให้ป้าๆให้ชาวบ้านมารวมกลุ่มกัน แล้วก็โดยทางเทศบาลเป็นผู้สนับสนุนอะไรเงี้ยค่ะ
สวยมากเลยเดี๋ยวท่านอธิบดีกำลังจะมาแล้วจะมีรำวงโชว์ท่านอธิบดีไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ เป็นเรียกว่ารำต้อนรับท่านก็แล้วกันนะคะ
อ๋อรำต้อนรับท่านโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโอ้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่เขาจะมีรำต้อนรับนะคะเดี๋ยวจะมีการรำต้อนรับนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูรำต้อนรับกันเลยนะคะเพราะว่าวันนี้คุณแม่แม่เนี่ยแต่งตัวกันสวยมากสวยมากจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าการแต่งตัวแบบนี้มันถือว่าแบบน่ารักเนอะมันเป็นเหมือนแบบการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะคือแม่ๆทุกคนในนี้ค่ะเขาก็อยู่กลุ่มรำวงนะคะก็นี่เริ่มแล้วอันนี้ซ้อมนะคะซ้อม
ซ้อมซ้อม
นะคะ <laughs> อันนี้ซ้อม
อ้าวโหเอง เปลี่ยนมือ
อันนี้คือซ้อมนะคะลูกเพจ ซ้อมเหมือนจริงมากค่ะลูกเพจ แอดเบลอยากไปรำวงด้วยเลยค่ะ อันนี้คือเป็นการซ้อมนะคะ ลูกเพจขนาดซ้อมยังยิ่งใหญ่เบอร์นี้เลยค่ะ แหมเบลอยากจะไปซ้อมรำกับคุณแม่ๆเลยนะคะ อยากแต่งชุดไทยด้วยแล้วหนึ่ง สวยไหมคะลูกเพจ คอมเมนต์ให้กำลังใจแม่ๆหน่อยเร็ว นี่คือแค่ซ้อมนะคะ ยังสวยขนาดนี้ ดูความสวยของแม่ๆในการซ้อมรำนะคะ มีคุณพ่อด้วย โอ้โห สวยมาก
ไม่จับสบายก่อนเหรอ
จับสบายเหรอ ริว close up ให้หน่อย close up close up เลย
จับสบายไม่ต้องโยก
สวยไหมคะลูกเพจ คอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแม่แม่รำวงกันหน่อยนะจ๊ะ โอ้ยเห็นแล้วอยากไปรำวงด้วยเลยอ่ะ
ป้าว่าป้ายมันบัง
รำสวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราเปลี่ยนท่าเองมั่งก็ได้นะ ซ้อมนะเนี่ย ซ้อมเหอะป้า ซ้อม
ซ้อมขนาดซ้อมยัง ยิ่งใหญ่เลยคุณแม่สวยมาก
เหนื่อยแล้วแค่นี้ก็หอบแล้ว
<laughs> โอเค อ่ะ เมื่อกี้แค่ซ้อมนะคะขนาดซ้อมนี่คือแบบยังแบบยิ่งใหญ่เบอร์แรงมากเลยอ่ะถ้าแบบของจริงตอนที่ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในมาถึงเนี่ยจะแบบสวยเบอร์ไหนนะคะก็เดี๋ยวเรามาติดตามรอดูกันเนอะตอนนี้เนี่ยท่านก็ใกล้ถึงแล้วแต่ว่าเราจะแบบว่าอยากให้ลูกเพจเนี่ยเห็นบรรยากาศกันก่อนแล้วก็แบบทำความรู้จักตลาดบ้านใหม่กันแบบคร่าวๆกันก่อนว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะก็คือตลาดบ้านใหม่เนี่ยเขาเป็นตลาดเก่าแก่นะคะที่ มีเหมือนเป็นชุมชนชาวจีนนะคะแล้วก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะหรือว่าแปดริ้วนั่นเองก็ไม่ไกลจากวัดหลวงพ่อโสธรนั่นเองนะคะถ้าหากว่าใครที่มาฉะเชิงเทราแล้วก็มากราบสักการะหลวงพ่อโสธรเนี่ยก็อย่าลืมนะคะที่จะต้องมาเที่ยวตลาดบ้านใหม่ด้วยคือตลาดบ้านใหม่100 ปีเนี่ยถือว่าเป็นตลาดเก่าแก่ที่เป็นตลาดดั้งเดิมนะคะที่อยู่คู่กับ ชาวแปดริ้วนะคะชาวจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยมานานมากๆนะคะก็คือภายในตลาดเนี่ยก็จะเป็นแนววินเทจนะคะตกแต่งแบบวินเทจนะคะถ้าหากว่าพาอาม่าอากงมาเดินเนี่ย มั่นใจว่าถูกใจแน่นอนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็อีกแป๊บหนึ่งนะคะลูกเพจทางท่านอธิบดีกรมการค้าภายในนะก็จะเดินทางมาถึงที่ตลาดบ้านใหม่แล้วนะคะรออีกแป๊บหนึ่งนะคะลูกเพจค่ะ คือวันนี้ท่านก็มาที่วัดโสธรด้วยนะคะมาที่วัดหลวงพ่อโสธรด้วยนะคะก็มาสักการะบูชาหลวงพ่อโสธรนะคะเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลนะคะในการต้อนรับปีใหม่ไทยนั่นเองค่ะลูกเพจค่ะ แล้วเดี๋ยวท่านเนี่ยก็จะเดินทางมาที่ตลาดบ้านใหม่นะคะก็เดี๋ยวจะมีการส่งน้ำพระพุทธรูปในตลาดเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็ ร่วมกันเชิญชวนประชาชนเนี่ยสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการสาธิตการทำขนมพื้นถิ่นนะคะอาหารแนะนำของตลาดนะคะ เดี๋ยวเราต้องมีการแบบซักซ้อมสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความเป็นระเบียบนะคะ สวยมากสวยมากสวยมากเลย สวยมาก คือทุกอย่างมันลงตัวนะคะ ทั้งชุดนะคะ คือชุดเนี่ยมันก็แบบเข้ากันกับบรรยากาศของตลาดบ้านใหม่เลยนะคะ คือตลาดบ้านใหม่เนี่ยก็เป็นแบบตลาดเก่าแก่นะคะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบวินเทจแบบอารมณ์แบบ feel นั่งจิบน้ำชานะคะ ขนมไทยประมาณนี้เลย ไหนใครเคยมาเที่ยวตลาดบ้านใหม่บ้างคะ
เดี๋ยวพอ ต้องทำหน้าที่ เดี๋ยวพอรำได้สักพักหนึ่งอะค่ะสักครบสี่ท่าเนาะครบสี่ท่าปุ๊บหัวให้ปัด เข้าเลย เดี๋ยวหนูจะรับผู้ใหญ่ พาเดินตามร้านแล้วหนูจะรีบไปนะคะ เพราะตอนนี้พี่ธานีก็ยังไม่มาแล้วก็ผู้ใหญ่ยังไม่เห็นใครเลย
เดี๋ยวเราจะพาลูกเพจนะคะ เดินชมตลาดนะคะ ไปพร้อมๆกันกับท่านอธิบดีนะคะ ก็อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกเพจเดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะ
เดี๋ยวพอให้สัญญาณไกลๆเลย เดี๋ยวจะได้โผล่พอโผล่เสร็จมาถึงมันจะได้รำเลย ให้สัญญาณให้บอก เลยนะ
ที่เรายังไม่พาลูกเพจเดินเข้าไปทางด้านในเนี่ย เพราะว่าเราอยากจะให้ลูกเพจนะคะ เห็นบรรยากาศไปพร้อมๆกันกับเราในไลฟ์สดเลย เผื่อว่าหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าหยุดสงกรานต์ใครที่ไม่ได้ไปไหนหรือว่ายังไม่มี plan ไปไหนเนี่ย พอเห็นแบบบรรยากาศตลาดบ้านใหม่แล้วอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็มาได้นะคะ เพราะว่าเขาก็เปิดวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เขาก็เปิดนะคะ สำหรับลูกเพจคนไหนที่เข้ามาไม่ทันนะคะ ตอนที่กลุ่มแม่ๆนะคะ มีการซ้อมรำวงรำต้อนรับนะคะ ก็ต้องบอกว่า ถือว่าไม่พลาดเหมือนกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอท่านอธิบดีมาเนี่ย คือเมื่อกี้เป็นการซักซ้อม แล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะมีการรำต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นความสวยงาม ความพร้อมเพรียงนะคะ ของวัฒนธรรมรำไทยนะคะ ของบ้านเรากันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าเราค่อนข้างที่จะห่างหายวัฒนธรรมแบบนี้ไปยาวนานมากๆเลยนะคะ คือเราไม่ค่อยได้เห็นกันและสมัยนี้ หายากมากนะ ถ้าจะดูตอนนี้ แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าประชาชนนะคะ ที่อยู่บริเวณใกล้ๆฉะเชิงเทราหรือว่าพอเห็น Live นี้แล้วเนี่ยอยากจะเดินทางมาเที่ยวอ่ะก็เดินทางมาได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ทางกรมการค้าภายในโดยกระทรวงพาณิชย์นะคะ เขามี สิทธิพิเศษให้ด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะสแกนปุ๊บรับปั๊บคูปอง 50 บาทนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าหากว่าใครมาถึงแล้วจะเข้าไปในตลาดเนี่ยก็สามารถสแกน LINE QR code ตรงนี้ได้นะคะ สมัครสมาชิกนะคะ แล้วก็เช็คอินนะคะพอเช็คอินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้รับคูปองนะคะ 50 บาท เอาไว้ใช้จ่ายในร้านที่มีสัญลักษณ์ DIT นะคะ DIT Go นะคะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปในตัวเลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ หรืออยู่ในพื้นที่ฉะเชิงเทราอยู่8ริ้ว หรือว่าอยู่กรุงเทพนะคะ เดินทางมาตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะคะ แล้วก็มาสแกน QR code LINE QR code หน้างานนะคะ สแกนเสร็จปุ๊บสมัครสมาชิกเช็คอินนะคะแล้วก็รับไปเลยค่ะคูปอง 50 บาทนะคะ สามารถใช้จ่ายในตลาดได้เลยนะคะ ลูกเพจอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ อยู่กับเราก่อนนะคะ อีกสักครู่ค่ะ อีกไม่นานเกินรอนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลูกเพจเนี่ยเดินชมตลาดบ้านใหม่100 ปีไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะคะ ก็จะเดินทางมาที่ตลาดบ้านใหม่นะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเดินทางมาที่ตลาดบ้านใหม่100 ปีเนี่ยก็ท่านก็ได้มีการ แวะนะคะสักการะบูชาหลวงพ่อโสธรนะคะ ที่วัดหลวงพ่อโสธรค่ะ เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลงไลฟ์สักแป๊บหนึ่งดีกว่าเนอะลงไลฟ์ไว้ก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นไลฟ์กันใหม่ดีกว่า เพื่อที่จะได้เดินชมตลาดไปพร้อมๆกันกับทางท่านอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ คือตอนนี้ท่านก็จะถึงแล้วแหละก็เดี๋ยวเราลงไลฟ์ก่อนแล้วเรามาขึ้นไลฟ์พร้อมกันอีกทีหนึ่งนะคะ อีกไม่นานเกินรอค่ะ